สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ผมช่างบอยนะครับ ก็จะพามาดัดแปลงนะครับ วันนี้ไปตลาดนัดจอมพระมานะครับผม ก็เลยซื้อผ้าม่านนะครับนี่นะครับ ผ้าม่านนะครับ ไปใส่หน้าต่างนะครับ แต่วันนี้ก็จะมาดัดแปลงนะครับ นำโดยที่ ไม่ซื้อไม้มานะครับ เพราะว่าไม้มันแพงนะครับผม ก็เลยซื้อ PVC มานะครับท่อ PVC นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอุดนะครับ นี่นะครับ6 หุนครับตัวนี้นะครับ ตามขนาดของหน้าต่างนะครับ นี่นะครับ รูปร่างหน้าต่างนะครับ นี่นะครับ ส่วนหน้าต่างก็ประมาณนี้นะครับ หน้าต่างนะครับ จากนั้นก็เราก็ไปหาตำแหน่งนะครับตำแหน่งเจาะนะครับตำแหน่งเจาะของหน้าต่างนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อไม้ให้มันเปลืองตังค์นะครับ ไม้แพงครับ PVC ก็ท่อนหนึ่งก็40 กว่าบาทนะครับ นี่นะครับ ลงทุนก็ประมาณตัวอุดตัวอะไรแล้วก็ประมาณ50 บาท ต่อหนึ่งชุดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับทำเสร็จแล้วครับเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ออกคลิปนะครับเผื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ ทำผ้าม่านนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงหาไม้ไม่มีนะครับ นี่นะครับ PVC เลยครับ PVC นะครับ แล้วก็ใช้ก้ามปูนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนี่นะครับ ใช้ก้ามปูล็อกเลยครับ ตัวนี้ก็จะใช้ตัวอุดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาเต็มๆครับ จากนั้นก็ถ้าอยากให้สวยนะครับเราก็พับตัวนี้นะครับ อย่าเอาสวยขนาดไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ ของบ้านนะครับ แล้วจินตนาการนักพับนะครับผม นี่นะครับประมาณนี้นะครับ นี่เสร็จไปแล้ว2ตัวครับผม หน้าบ้านนะครับยังไม่ใส่นะครับ แต่เตรียมไว้แล้วครับนี่ตัวนี้นะครับ ตัวยาว ตัวนี้1ชุดครับ กำลังจะเตรียมครับกำลังจะเตรียม ก็คลิปนี้ก็นำเสนอแค่นี้นะครับเผื่อเป็นแนวคิดแนวทางนะครับ สำหรับ ท่านใดที่จะติดตั้งผ้าม่านนะครับ ไม่มี งบที่จะซื้อไม้ตัวสวยๆมานี้นะครับ ก็ใช้ PVC แทนก็ได้นะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ออกคลิปนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ บางครั้งบางทีก็อาจจะเป็นอะไรครับเหมือนเส้นผมบางภูเขานะครับ คลิปนี้ก็เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม